สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนสมัครครีเอเตอร์แม่แบบ CapCut นะคะทำง่ายมากๆเนาะก็ทุกคนก็มาที่ฉันกดสมัครเป็นครีเอเตอร์นะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาเนาะมันก็จะมีให้กรอกอีเมลของเรานะคะ หลังจากเรากรอกเสร็จแล้วเนาะก็กดที่ลิงก์นำเข้าจาก TikTok นะคะ ทุกคนก็เอาลิงก์ที่เราเคยตัดต่อแล้วแชร์ไปทาง TikTok มาหนึ่งคลิปนะคะเนาะมันก็จะขึ้นให้ใส่ลิงก์ของเรานะคะ เพื่อ CapCut นะคะจะได้ตรวจสอบเนาะแล้วก็ถ้าใครมีบัญชีโซเชียลมีเดียทุกคนก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ของอมก็จะใส่เป็น YouTube เนาะเราก็จะกดส่งนะคะ ถ้ามีรหัสอ้างอิงก็ใส่ได้นะคะแล้วก็รอนะคะ สักพักแป๊บหนึ่งมันก็เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ คือแบบสมัครง่ายกว่ารอบก่อนๆเยอะมาก นี่นะคะ ก็จะขึ้นให้แล้วเนาะเราก็สามารถสร้างแม่แบบสร้างรายได้ได้เลยนะคะอ่าคลิปหนึ่งจะต้องอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีคนส่งออกประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะเอ้ยหนึ่งพัน นะคะ ถึงจะได้เงินเนาะมันจะมีข้อจำกัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องข้อความเนาะเราก็จะได้มาแล้วนะคะ ก็ไปลองสมัครดูได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะหารายได้เสริมนะคะ CapCut ก็เป็นอีกช่องทางเลือกหนึ่งนะคะทุกคนก็เห็นไหมมันจะมีรับรางวัลตอบแทนเป็นเงินสด ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอ่ะตอนนี้มันมีมันมีแบบสร้างรายได้ฟรีแล้วก็เสียนะคะ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมเวลาทุกคนกดเข้าแม่แบบมันจะมีติดดาวใช่ไหมคะ มันก็จะต้องซื้อติดโปรเนาะแต่ว่าเราก็จะเลือกเป็นฟรีก็ได้นะคะ มันก็จะได้เงินเหมือนกันแต่ว่าอาจจะได้น้อยนิดนึง แล้วก็จะมีให้สะสมคะแนนนะคะ มันก็จะมีจำกัดเวลาเนาะ อันนี้ก็จะมีเวลา ยี่สิบเก้า วันนะคะ เพื่อไต่ระดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับรายได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเลเวลทำให้คนเข้าถึงเรามากขึ้นนะคะแล้ว